สมัยที่อาจารย์เอ๋ ดูดวงอยู่ที่ ตลาดคลองสานน่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะตลาดคลองสานน่ะที่อยู่ใกล้กับไอคอนสยามอ่ะมันปิดตัวไปหลายปีแล้วนะ ปิดตัวหลายปีแล้วล่ะด้านหน้าตลาดคลองสานน่ะมันยังมีการขายของเล็กๆน้อยๆ มีขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีคนเดินไปเดินมาอยู่เพราะว่าบริเวณด้านท้ายตลาดอ่ะมันก็ยังมีเรือข้ามฟากอยู่ คือจากประสบการณ์เอ๋นะจากประสบการณ์เอ๋เลยนะช่วงก่อนเกณฑ์ทหารน่ะ มันจะชอบมีเด็กวัยรุ่นน่ะมาดูดวง มันจะมีเด็กวัยรุ่นน่ะมาดูดวงแล้วก็มาถามคำถามแบบ ผมจะจับได้ใบดำไหมครับ ผมจะได้เป็นทหารไหมครับอะไรแบบเนี้ย เราไม่ได้คือตัวเราเป็นหมอดูอ่ะเราก็ทายตามตำราเราก็ไม่ได้ว่า ซีเรียสอะไรมันไม่ใช่ปัญหาของเราอ่ะแต่บางคนเราก็สงสารนะ คือบางคนเราสงสารน่ะตรงที่ว่าคือหนึ่ง คือน้องคนนี้เขาเรียนจบม.3 ถ้าเขาจับได้ใบแดงอ่ะเขาต้องไปเป็นทหาร2 ปี2 ปีแต่ว่าคนที่เรียนจบปริญญาตรี คนที่เรียนจบปริญญาตรีกับปวส ปวสคืออนุปริญญาตรีปวสเนี่ยถ้าเรียนต่ออีก2 ปีอ่ะมันก็จะเป็นปริญญาตรีเพราะว่าปวสคืออนุปริญญาตรีคนที่เรียนจบปวส ปริญญาตรีหรือปริญญาโทอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าสมัครถ้าเขาเลือกที่จะสมัครเป็นทหารเนี่ยเขาจะอยู่ประจำการน่ะประจำการ6 เดือนเท่านั้นนะ คือเหมือนคนที่เรียนจบปวสแล้วตัดสินใจสมัครเข้าเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยหลายคนน่ะเขาคิดว่าอยู่ในกรมกองแค่6 เดือน อยู่ในกรมกองแค่6 เดือนดีกว่าเสี่ยงจับฉลากเพราะว่าคนที่เรียนจบปริญญาตรีกับปวสหรือพวกที่ว่าจบโทจบเอกอะไรเนี้ย ถ้ามันจับได้ใบแดงอ่ะมันจะต้องอยู่เป็นทหารเกณฑ์อ่ะ หนึ่งปี ถ้าจับได้ใบแดงก็ต้องเป็นทหารเกณฑ์อยู่1 ปี ถ้าเรียนจบม.3 เนี่ยจับได้ใบแดงอ่ะก็ต้องเป็นทหารเกณฑ์2 ปีถ้าเรียนจบปริญญาตรีหรือปวสเนี่ยจับได้ใบแดงอ่ะก็ต้องอยู่เป็นทหารเกณฑ์1 ปีแต่ถ้าเลือกที่จะลงสมัครเองอะไรเองเนี่ย ก็อยู่แค่6 เดือน ส่วนพวกที่เรียนรอดอถึงปี3เนี่ยก็แค่ไปยื่นเอกสารเฉยๆอ่ะเหมือนกับคนที่เรียนจบรอดอปี3เนี่ยก็คือว่ามันจะไม่มีจดหมายมาที่บ้านไงว่าเนี่ย ก็คือไม่ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารอ่ะ เอไม่แน่ใจว่าต้องไปยื่นเอกสารหรือเปล่าแต่ว่าคนที่เรียนจบรอดอปี3เนี่ยเหมือนกับว่า ทางหน่วยงานน่ะทางหน่วยงานน่ะเขาก็จะมีการ ทางหน่วยงานน่ะเขาก็จะมีการยื่นรายชื่อไปที่กรมกองอยู่แล้วอ่ะแล้วเด็กม.ปลายหลายคนเนี่ยก็ที่เอ็นทรานซ์ติดน่ะบางคนก็ไปเรียนรอดอตอนอยู่มหาลัยก็มีนะเหมือนกับว่าปกติรอดออ่ะมันเรียน3 ปีก็คือม.4 ม.5 ม.6 แต่เด็กที่ว่ามันหัวดีเรียนเก่งมากๆเนี่ยตอนอยู่ม.5 เอ็นทรานซ์ติดเนี่ย ก็คือว่าตอนอยู่ม.5 เอ็นทรานซ์ติดน่ะแล้วทีเนี้ยม.6 ไม่ต้องเรียนแล้วอ่ะก็ไปเรียนมหาลัยปี1อ่ะบางทีอ่ะพวกเนี้ยมันจะไป ติดมันต้องไปติดต่อกับทางหน่วยงานของทางมหาลัยไงว่าจะขอเรียนรอดอจะขอเรียนรอดอปี3ช่วงเรียนอยู่มหาลัยปี1อ่ะทางโรงเรียนเขาก็ทางมหาลัยเนี่ยแหละเขาก็จะ ติดต่อกับครูประจำผู้สอนอะว่าวิชาเนี้ยอาจจะไม่ว่างมาเรียนอะ เพราะว่าต้องไปฝึกรอดอต้องไปฝึกรอดอปี3เพราะฉะนั้นวิชาเนี้ยก็จะไม่ว่างมาเรียนซึ่งอันเนี้ยคือเอ๋เคยเห็นอยู่นะเพราะว่า พวกไอเนี่ย นักศึกษาที่ว่าได้ทุนอะไรอะทุนยูโดอะนักศึกษา มหาลัยปีหนึ่งที่ได้ทุนพวกทุนนักกีฬาบางทีอ่ะมันจะต้องไปแข่ง แล้วบางทีมันก็ต้องเอาใบมาให้อาจารย์เซ็นอะว่าคือวันนี้มีซ้อม ก็คือพวกเนี้ยมันไม่ต้องเข้าเรียนไง มันไม่ต้องเข้าเรียนมันก็ อาจารย์เขาก็จะเซ็นเอกสารให้อ่ะมันก็ไปซ้อมแต่ว่าคือเอ๋เคยคุยกับคนที่ว่าเป็นนักศึกษาทุนอ่ะแล้วทีเนี้ยทุนเขาหลุดไงเพราะว่าเกรดเฉลี่ยรวมเขาต่ำกว่า 2.5 ทีเนี้ยทุนหลุดแล้วเอ๋ถามว่าทุนหลุดทำยังไงทุนหลุดก็คือว่าเขาอ่ะพ่อแม่ฐานะยากจนพอทุนการศึกษาหลุดเนี่ยก็คือว่าทางมหาลัยอ่ะเขาจะให้หาเงินมาจ่ายค่าเทอมเองทีเนี้ยเขาก็เลยลาออกแล้วก็ย้ายไปเรียนราม คืออย่างบางคนเนี่ยก็ ไปสมัครเรียนบางคนนะไปสมัครเรียนรอดออ่ะตอนอยู่มหาลัยปีหนึ่งก็มีนะ บางคนอ่ะ ไป บางคนอ่ะเรียนจบม.6 ตอนอายุ18ทีเนี้ยพอไปเรียนมหาลัยเนี่ยตอนอายุ10 19 20เนี่ยก็คือว่าเริ่มกลัวการเกณฑ์ทหารน่ะก็เลยไปสมัครเรียนรด.อ่ะโดยติดต่อกับทางมหาลัยอ่ะถ้าเป็นทางมหาลัยรามคำแหงหรือสุโขทัยอ่ะก็ง่ายหน่อยเพราะว่าทางมหาลัยรามคำแหงเนี่ยเขาจะไม่ได้เช็คชื่อชั่วโมงเรียนอยู่แล้วไง คือมหาลัยรามคำแหงจะไม่มีการเช็คชื่อเช็คชั่วโมงเรียนอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าทางรามคำแหงอ่ะเขาก็จะมันจะมีหน่วยงานดูแลตรงเนี้ยเหมือนกับว่าคนที่เรียนจบม.6 มาแต่ว่าไม่ได้สมัครเรียนรด.อ่ะเขาก็ถ้าเป็นมหาลัยของรัฐบาลอ่ะมันจะต้องไปติดต่อที่หน่วยงานโดยตรงแต่ถ้าเป็นมหาลัยเอกชนมหาลัยรัฐบาลทั่วไปเนี่ยมันจะมีการเช็คชื่อเข้าห้องเรียนไงเพราะฉะนั้นเนี่ยทางมหาลัยเนี่ยเขาก็จะออกใบให้อะว่า คนนี้จะต้องเรียนรด.ปี1ปี2ปี3อ่ะทำให้แบบไม่มีเวลาเข้าห้องเรียนอะไรประมาณนี้แล้วต้องไปฝึกภาคสนามที่เขาชนไก่แต่ถ้าเป็นม.รามเนี่ยทางมหาลัยเขาก็จะส่งรายชื่อไปที่หน่วยของทหารเหมือนกันนะว่า เนี่ยคนเนี้ยเป็นนิสิตปี1ม.รามเพิ่งจะสมัครเรียนรด.ตอนอายุ19เพราะว่าเขาให้สมัครได้ถึงอายุ22ปีถ้าอายุเกิน22ปีเนี่ยไม่สามารถสมัครเรียนรด.ได้แต่คนที่ไปเรียนม.สุโขทัยหรือม.รามอ่ะแล้วว่างอ่ะหรือว่ากลัวการเกณฑ์ทหารอ่ะบางทีเขาก็จะไปสมัครเรียนรด.ตอนอายุ20ก็มีนะบางคนอ่ะอายุ20แล้วอ่ะมันมีหมายมาที่บ้าน ก็เพื่อนเอ๋เนี่ยแหละคือเหมือนมันอายุ20แล้วใช่ไหมมันมีจดหมายมาที่บ้านอ่ะให้ไปเกณฑ์ทหารทีเนี้ยมันก็เอาใบรับรองสถานะความเป็นนักศึกษาของทางมหาลัยอ่ะไปยื่นก็คือทางมหาลัยเนี่ยเขาจะออกใบไอ้นี่ให้อ่ะใบรับรองสถานะของความเป็นนักศึกษาไปยื่นขอผ่อนผันการเกณฑ์ทหารเหมือนกับว่าพออายุครบ20เนี่ยมันจะมีใบมาให้ไปเกณฑ์ทหารทีเนี้ยมันก็จะเอาใบไอ้เนี่ยมันจะช่วงเดือนเมษามันจะถือเอาใบผ่อนผันน่ะไอตัวใบผ่อนผันตัวเนี้ย มันก็จะถือเอาใบรับรองความเป็นใบรับรองความเป็นนักศึกษาเนี่ยถือไปผ่อนผันการเกณฑ์ทหารปีหนึ่งได้ปีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวถ้าอายุ22อ่ะมันยังเรียนไม่จบก็เดี๋ยวมันก็ถือไอ้ถ้ายังเรียนไม่จบมหาลัยนะเขาก็จะถือไอ้ใบเนี่ยไปอย่างคนที่เรียนรามเนี่ยบางคนอายุ25แล้วยังเรียนไม่จบอ่ะเขาก็จะเอาใบรับรองความเป็นนักศึกษามหาลัยรามอ่ะไปขอผ่อนผัน บางคนก็เลยต้องไปเกณฑ์ทหารตอนอายุ35ก็มีนะบางคนไปเป็นทหารเกณฑ์ตอนอายุ37 38ก็มีอย่างที่เกาหลีใต้อ่ะลีมินโฮอ่ะลีมินโฮเนี่ยก็เข้าประจำการเกณฑ์ทหารตอนอายุ28 29ได้มั้งอายุเยอะแล้วอ่ะไปลีมินโฮเนี่ยไปเป็นทหารเกณฑ์อ่ะตอนอายุประมาณ28 29แต่ว่าไม่ได้ฝึกซ้อมอะไรเลยเพราะว่าไปเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณากองทัพใส่ชุดทหารหล่อๆแล้วก็ใส่ชุดทหารหล่อๆแล้วก็โปรโมทกองทัพเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไร เพราะว่า คือคนที่เรียนจบม.3 มาแล้วมันไม่อยากจะไปเป็นทหารน่ะมันเยอะบางคนมันก็ มาดูดวง บางทีหมอดูที่ว่าเขาไม่มีความรู้อ่ะเขาก็ แนะนำอะไรโง่ๆอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะคนที่เรียนจบปวส.กับปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยถ้าสมัครเป็นทหารมันก็อยู่แค่6 เดือนเองนะ ได้ประจำการอ่ะได้ฝึกอ่ะอยู่6 เดือนแป๊บเดียว ถ้าวุฒิปวส.เนี่ยไปสมัครอ่ะ6 เดือนแป๊บเดียวไปเสี่ยงจับใบแดงอ่ะบางทีต้องอยู่1 ปีแล้ว คนที่ตายอ่ะที่ว่าเป็นพระเนี่ยคนที่ตายที่ว่าเขาเป็นพระนั่นก็คือว่าเขาอ่ะมีวุฒิปริญญาตรีแล้วทีเนี้ยพอเขามีวุฒิปริญญาตรีใช่ไหมเขาก็มาสมัครเป็นทหารก็ถ้าครบ1 ปีเนี่ยก็คือถือว่าฝึกจบแต่ทีเนี้ยช่วงที่อยู่ในค่ายทหารเนี่ยไปเจอทหารโรคจิตไปเจอคนเลวซ้อมแล้วก่อนที่เขาจะตายอ่ะเหมือนกับว่าเขาก็มีการโทร ฮัลโหล คืออันที่จริงอ่ะพวกที่เรียนจบม.3 แล้วต้องเกณฑ์ทหารน่ะหลายคนน่ะมันอยากจะจับได้ใบดำแต่ทีเนี้ยเท่าที่เรารู้มาถ้าเป็นลูกคนรวยลูกคนมีตังอะไรเงี้ยบางทีมันก็แอบจ่ายใต้โต๊ะอ่ะมันก็หลุดอ่ะพอถึงเวลามันก็เอาเอกสารไปยื่นอ่ะแล้วก็พวกที่ว่ารับเงินใต้โต๊ะเขาก็จะเอาชื่อเข้าระบบ ตัวใบดำไปเลยอ่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเป็นคนมีตังอ่ะมันก็ไม่ค่อยคือถ้ามีตังอ่ะอะไรอะไรก็ง่ายหมดแต่เราก็ไม่รู้ขั้นตอนหรือว่าคนที่รับใต้โต๊ะนะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าสมัยเนี้ยมันยังมีการจ่ายใต้โต๊ะหรือเปล่าเพราะเราก็เห็นว่าคือตัวเราอ่ะเห็นว่าดาราบางคนอ่ะ ตัวเราอ่ะเห็นว่าดาราบางคนอ่ะนะ ตัวเอเห็นว่าดาราบางคนอ่ะเขาก็ ยังต้องเป็นทหารอ่ะคือดาราบางคนอ่ะก็เอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันยังไงคือดาราบางคนเนี่ยเขาไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยปีเดียวบางคนก็เป็นอยู่แค่2 ปี บางคนเป็น2 ปีสิก็คือมีอยู่คนนึงอ่ะที่ว่าเขาเป็นนักร้องอ่ะแล้วเขาไปสมัครเกณฑ์ทหารเนี่ยแหละแล้วเขาจับได้ใบแดงก็เลยต้องอยู่เป็นทหารนะ2 ปีแต่เขาก็อยู่จนอยู่ฝึกจนจบนะไม่ได้โดนซ้อมตายไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายไม่ได้โดนซ้อมตายไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วส่วนคนที่ว่า แบบเป็นพวกเด็กวัยรุ่นน่ะที่ว่าต้องเกณฑ์ทหารแล้วเพราะอายุเท่าไหร่อ่ะ21แล้วผ่อนผันอะไรไม่ได้แล้วไงเพราะว่าคือมันผ่อนผันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นนักศึกษาไงถ้ายังมี ถ้ายังมีเรียนที่รามอยู่อ่ะมันยังเอาใบอ่ะขอไปติดต่อที่ม.รามอ่ะขอใบรับรองสถานะความเป็นนักศึกษามันยังเอาไปยื่นผ่อนผันได้นะอายุ21เนี้ยยังเอาใบไปยื่นได้เพราะว่า นักเรียนนักศึกษามหาลัยเอกชนนักศึกษามหาลัยทั่วไปเนี่ยพออายุ20เนี่ยบางทีเขาก็ต้องเอาใบรับรองความเป็นนักศึกษาไปขอผ่อนผันกับหน่วยงานทหารเพราะมีหลายคนน่ะเรียนแพทย์แต่ก็ไม่เคยเรียนรด.มีหลายคนน่ะเรียนแพทย์แต่ไม่เคยเรียนรด.แต่พวกเนี้ยมันจะได้เปรียบนะถ้าเรียนจบหมออ่ะแล้วไปสมัครเกณฑ์เป็นทหารเกณฑ์อ่ะพวกเนี้ยมันจะได้ไปอยู่หน่วยอื่นหมดเลยนะมันจะไม่ได้ไปอยู่หน่วยที่แบบฝึกโหดๆอ่ะถ้าเรียนจบหมอมาแล้วไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยพวกเนี้ยเขาจะคัดตัวให้ไปอยู่ในหน่วยที่ว่าต้องช่วยเหลือรักษาผู้คนน่ะแล้วก็ไปอยู่ในหน่วยที่ว่าทำงานโดยการใช้สมองมากกว่าการฝึกโหดๆอ่ะถ้าเรียนจบวิศวะเรียนจบหมอเนี่ยเขาจะคัดตัวให้ไปเป็นครูสอนภาษาบ้างให้ไปงานอะไรที่ว่ามันแบบ คืองานที่ว่ามันไม่ได้ว่าหนักมากแต่ทีเนี้ยก็คือว่าถามความเห็นเอนะคือเอคิดว่าทหารเกณฑ์อ่ะควรยกเลิกควรจะมีการสมัครควรจะมีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารประเทศไทยอ่ะมีประชากรเนี่ย70 ล้านกว่าคนควรจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารจะดีกว่า เพราะว่าให้คนเขาสมัครเองโดยการสมยอมอ่ะมันจะดีกว่าเพราะว่ามันมีหลายคนเนี่ยพอไปเป็นทหารเกณฑ์มันมีข่าวลงทุกปีอ่ะแข่งกับพวกแบบรับน้องโหดรับน้องโหดอ่ะข่าวทหารเกณฑ์ตายทหารเกณฑ์โดนซ้อมทหารเกณฑ์โดนทำร้ายจนตาบอดข่าวทหารเกณฑ์โดนทำร้ายร่างกายแล้วก็หนีออกมาจากค่ายโดนรุ่นพี่รุมซ้อมหนีออกมาจากค่ายเนี่ยมีทุกปีบางคนไปซ้อมมาอยู่3 เดือนเนี่ยโดนซ้อมทุกวันก็ปีนกำแพงหนีเพราะอะไรเพราะว่าเขาอยู่บ้านไม่เคยโดนใครทำร้ายร่างกายไงพอต้องไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยถ้าไปอยู่กับเพื่อนถ้าได้ไปอยู่กับเพื่อนที่ดีก็ดีนะถ้าไปอยู่ในจุดที่ดีก็ดีแต่ถ้าบังเอิญไปอยู่ในจุดที่ว่ามันไม่ดีอ่ะก็โดนซ้อมคนที่เป็นทหารเกณฑ์แล้วโดนซ้อมจนตาย ก็ ก็ไม่ได้แค่คนเดียวอ่ะมันหลายคนแล้วไงทีเนี้ยคือเราอ่ะเป็นความที่ว่าเราเป็นหมอดูอ่ะเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันบางครั้งเนี่ยเราก็บอกเขาตรงๆนะว่าเราอ่ะเคยไปดูดวงที่โคราชแล้วแม่ค้าที่อยู่ที่โคราชอ่ะเขาขำมากเลยนะเขาเล่าให้เราฟังนะแม่ค้าที่อยู่ตรงโคราชอ่ะที่เขาขายพวงมาลัยอ่ะเขาเล่าให้ฟังว่ามันมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะมาไหว้ขอย่าโมแบบว่าอยากจะจับได้ใบดำไม่อยากจะเป็นทหารเกณฑ์ไอ้วัยรุ่นกลุ่มเนี้ยมัน10 กว่าคนเลยนะมันมาไหว้บนย่าโมบอกว่ากูไม่อยากเป็นทหารอยากจะจับได้ใบดำแล้วปรากฏว่านะไอ้กลุ่มเนี้ย10 กว่าคนนะมันอะจับได้ใบแดงต้องไปเป็นทหารหมดเลยแล้วมันมีคนนึงอะมาเล่าให้ป้าที่ว่าเขาขายพวงมาลัยฟัง ป้าที่เขาขายพวงมาลัยบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีจริงมึงอะไม่อยากเป็นทหารนะมึงไปไหว้ขอย่าโมเงี้ยหรือว่าไปไหว้ขอพระนเรศวรพระเจ้าตากเนี่ย มึงไม่รอดหรอก เขาก็เล่าให้เราฟังมาอย่างนี้นะทีเนี้ยมันมีน้องคนนึงอ่ะเขาเป็นพ่อค้าขายของในคลองสานเขาจบม.3 แหละเขาเคยมาดูดวงกับเราหลายครั้งแล้วทีเนี้ยน้องคนเนี้ยเขาเครียดมากเลยเขานอนไม่หลับเลยเขาไม่อยากเป็นทหารเราบอกเขาว่าน้องอ่ะแม่น้องก็มีตังค์ใช่ไหม เพราะว่าแม่เขาอ่ะขายของอยู่ในวงเวียนใหญ่ขายขนมไทยแม่เขาอ่ะขายขนมไทยอยู่ในวงเวียนใหญ่พวกทองหยิบทองหยอดอะไรพวกเนี้ยแล้วตัวน้องคนนี้เขาก็ขายของอยู่ในตลาดคลองสานแล้วเขาก็ไม่ได้อยากเป็นทหารเพราะเขาก็มีแฟนแล้วทีเนี้ยเอ๋ก็บอกว่าเนี่ยนะ เราอะลองไปบนบานศาลกล่าวดูเนี่ยตามที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราลองไปไหว้ขอแม่นาคตรงพระโขนงดูอะที่ว่าวัดอะไรมหาบุตรอะเพราะว่าแม่นาคเนี่ยมีผัวเป็นทหารแล้วก็ตายตอนที่ว่าผัวไปรบแล้วก็เราก็บอกเขาว่าลองไปไหว้ขอศาลพวก ศาลผีตานีศาลแม่งูอะไรอย่างเงี้ยให้ไปไหว้บนบานศาลกล่าวตามศาลผีอ่ะแต่ว่าเวลาไปบนบานศาลกล่าวเนี่ยอย่าไปศาลแถวแถวนี้นะ อย่าไปไหว้ขอพระเจ้าตากสินอย่าไปไหว้ขอพระนเรศวรอย่าไปไหว้ขอ ประมาณร.5หรือว่ากรมหลวงชุมพรอะไรแบบเนี้ยลองไปบนตามศาลผีดูอ่ะ บางทีอ่ะอาจจะจับได้ใบดำก็ได้ทีเนี้ยน้องคนเนี้ยเขาก็ไปบนที่ศาลย่านาคที่วัดมหาบุตรไปไหว้ขอย่านาคไปบนอ่ะแล้วทีเนี้ยวันที่ว่าต้องไปจับฉลากใบดำใบแดงอ่ะเขาจุดธูปหน้าบ้าน9 ดอกแล้วก็อธิษฐานจิตถึงแม่นาคแล้วก็ไปจับฉลากแล้วตอนที่เขาจุดธูปเนี่ยเขาก็บอกว่าให้แม่นาคตามมาด้วยนะแล้วตอนที่เขาจับฉลากเนี่ยเขาได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อ่ะแล้วเขาก็จับได้ใบดำเพราะว่าเราแนะนำไงว่า ถ้าเราไม่มีทางเลือกอ่ะเราก็ต้องจับฉลากเพราะว่าอะไรหนึ่งอ่ะเราจบม.3 ถ้าเราสมัครเป็นทหารเกณฑ์อ่ะเราก็ต้องอยู่2ปีถ้าเราเลือกที่จะจับใบดำใบแดงเราก็ต้องอยู่2ปียกเว้นอ่ะแม่เรารวยมากอ่ะมีตังอ่ะไปจ่ายเขาไหมล่ะถ้าเราอ่ะรู้จักพวกทหารในพวกเนี้ยเรามีตังไปจ่ายใต้โต๊ะเขาไหมล่ะแล้วทุกวันนี้เขาเอาเงินเท่าไหร่เรามีเงินมากพอที่จะไปจ่ายใต้โต๊ะเขาไหมหรือว่าทางระบบทหารเขาไม่ให้รับเงินใต้โต๊ะแล้วอันนี้เราก็ไม่รู้ เราก็ถามเขาว่าแม่น้องก็มีตังอ่ะแล้วมีมากพอที่จะไปจ่ายใต้โต๊ะไหมล่ะเพราะเราเห็นบางคนเนี่ยที่ว่าเป็นลูกคนลงคนรวยอ่ะเราเห็นบางคนเขาก็ได้ใบดำกันหมดนะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาได้ใบดำมาได้ยังไงเพราะบางคนน่ะก็แค่เอาเอกสารไปยื่นก็ไม่รู้ว่าจับฉลากตอนไหนเหมือนบางคนเนี่ยพอถึงเวลาก็เอาเอกสารไปยื่นไม่รู้ว่าได้จับฉลากหรือเปล่าพอเอาเอกสารไปยื่นก็ได้ใบดำเฉยเลยซึ่งเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนี้แต่เท่าที่เราสัมผัสเนี่ยสิ่งที่เราสัมผัสมากับตัวนะเรามองว่า คือระบบการเกณฑ์ทหารในประเทศไทยอ่ะควรจะยกเลิก แล้วก็เด็กที่จบม.3 หลายคนเนี่ยที่ว่าต้องถูกบังคับให้เกณฑ์ทหาร2ปีเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเพราะว่าคนที่เรียนจบปวสเนี่ยก็คือว่าถ้าสมัครเข้ารับราชการเองโดยสมัครใจอ่ะก็อยู่แค่6เดือนเท่านั้น แค่6เดือนอ่ะแป๊บเดียวเอง6เดือนนี่มันคือคนมีหลายคนนะที่ว่าเรียนจบปวสเนี่ยยอมสมัครเข้ารับราชการทหารอ่ะ ก็อยู่แค่6เดือนแป๊บเดียวทนหน่อยบางคนเราก็พอเข้าไปก็โดนรับน้องหนักอ่ะโดนวิ่งโดนวิดพื้นวิ่งวิดพื้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ทรมานเขาอะแต่ว่าถามว่าระบบมันคือระบบมันก็คือระบบอะ มันออกแบบมาให้ต้องอดทนไงทอทหารอดทนอ่ะเขาก็ต้องอดทนบางคนอดทนไม่ไหวอ่ะก็หนีออกจากค่ายบางคนโดนซ้อมทนไม่ไหวก็หนีออกจากค่ายบางคนกลัวตายก็หนีออกจากค่ายคือคนอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีทุกคนไงบางคนอ่ะไปอยู่ในจุดที่ดีเขาก็ดีบางคนอ่ะไปอยู่ในจุดที่ไม่ดีก็มีมันก็มีนะลูกเศรษฐีอ่ะเหมือนกับว่า จับฉลากได้ใบแดงอ่ะก็ต้องไปฝึกอยู่ปีนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่พวกที่ว่ามันมีเงินอ่ะเวลามันอยู่ที่ไหนมันก็สบายมีตังคนมีตังอยู่ที่ไหนมันก็สบายติดคุกก็สบายมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นคนมีตังคนที่มันมีเงินน่ะถึงมันติดคุกมันก็มีเงินซื้อขนมกินซื้อของกินอะไรกินเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ตัวคนที่เดือดร้อนคือคนที่ว่ามันหลอกเงินไปอ่ะไอ้คดีดิไอคอนน่ะเรายังมองว่ามันยังไม่หนักเท่าไหร่นะคดีที่เราตามข่าวมาหลายปีแล้วเราสงสารเหยื่อมากคือคดีสหกรณ์คลองจั่นเพราะว่าคนที่ทำผิดเนี่ยถือว่าเป็นคนที่แบบ มีวุฒิภาวะสูงมากเป็นคนที่ได้รับการแต่งตั้ง ก็คือนายสุภชัยเนี่ยแหละซึ่งเรามองว่า สหกรณ์คลองจั่นเนี่ยมันอยู่ภายใต้การดูแลเหมือนรัฐวิสาหกิจด้วยอ่ะแล้วทำไมถึงปล่อยให้มีคนที่ ชั่ว <laughs> แล้ววงเงินที่มันโกงไปอ่ะมันไม่ได้แค่100 ล้าน ไม่ใช่แค่100 ล้าน 10,000 กว่าล้าน 10,000 กว่าล้านนี่แล้วก็แบ่งเป็นโอ้โหแบ่งแบบตัดเค้กเลยนะ 10,000 กว่าล้านเนี่ยแบ่งเป็นตัดเค้กเลยแบ่งให้บริษัทนี้แบ่งให้คนใกล้ชิดแบ่งให้ธรรมกายธรรมกายโดนฟ้องก็ต้องคืนเงินแล้วก็แบ่งให้แบบเหมือนกับว่า คุณอะเอาเงินของคนอื่นอะไปทำบุญให้วัดธรรมกายอะเซ็นเช็คตั้งไม่รู้กี่รอบอะแล้วก็เอาเงินของตัวเองเนี่ยไปให้คนใกล้ชิดไปให้ร่างทรงไปให้หมอดูคนใกล้ชิดเอาเงินแบ่งไปที่หน่วยนี้อะไรเอาเงินก้อนนี้โยกไปที่สหกรณ์เนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าระบบสหกรณ์น่ะมันควรจะเป็นระบบที่ตอบโจทย์คนที่เกษียณแล้วเพื่อความมั่นคงแล้วก็ให้ดอกเบี้ยเขาที่สูงเพราะคนแก่เขาจะมีเงินเยอะเขาก็จะเอาเงินมาฝากสหกรณ์เพราะเขาอยากได้ดอกเบี้ยเยอะๆแล้วพวกนี้เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเล่นหุ้นเขาก็แค่อยากได้ดอกเบี้ยแต่อยู่ดีๆอ่ะเงินเกษียณเงินก้อนโตเงินที่เขาได้มาจากบำเหน็จเนี่ย 400,000 500,000 ได้เงินบำเหน็จมา 400,000 500,000 เอาไปฝากสหกรณ์ของจัดเนี่ยโดนโกงหมดซึ่งเรามองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ส่วนกรณีดีไอคอนเนี่ยเรามองว่าเรื่องเล็กเพราะก่อนจะมีกรณีดีไอคอนเนี่ยมันมีกรณีหลายอย่างนะมีกรณี เมจิกสกินมีกรณีแชร์แม่มณีแชร์แม่มณี เมจิกสกิน แชร์ Forex 3D แชร์ Forex 3D แชร์แม่มณีแล้วก็ธุรกิจขายตรงของเจเฟิร์นเมจิกสกินที่หลอกลวงผู้บริโภคติดคุกไปแล้ว ถึงตอนนี้มันก็ยังมีบริษัทที่ทำแบบ ดิไอคอนแต่เพิ่งทำ บางบริษัทเนี่ยทำแบบดิไอคอนเลย เริ่มต้น 2,500 ถ้าอยากจะทำธุรกิจร่วมกับเรา 25,000 ถ้าอยากเป็น dealer เนี่ย 250,000 บริษัทที่ทำแบบดิไอคอนก็มีเพิ่งเปิดตัวด้วย เริ่มต้นมันเอา 2,500 ถ้าอยากจะขยับเป็น นักธุรกิจของมันมันเอา 25,000 ถ้าอยากเป็น dealer มันเอา 250,000 ระบบเดียวแบบดิไอคอนเลย แต่เพิ่งเปิดตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงดิไอคอนน่ะจะโดนจับไปมันก็มีบริษัทอื่นขึ้นงอกขึ้นมาเราดอกเห็ดอยู่ดีอ่ะมันอยู่ที่คนน่ะจะมีสติปัญญามากพอไหมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ